ก็จุดเริ่มต้นของผมก็เริ่มลงทุนขายของชำแล้วนี่ก็มีอีกหนึ่งชุดประมาณ ห้าพัน สวัสดีครับมาพบกับ ช่องลุงตั้ม Channel อีกครั้งนะครับวันนี้พาเพื่อนทุกคนนะครับมาอยู่ที่ร้านพัดพลอยรุ่งเรืองการค้าเหมือนเดิมนะครับแล้ววันนี้นะครับเพื่อนๆนะครับที่ถามเข้ามากันเยอะมากนะครับเกี่ยวกับว่าการลงทุนครั้งแรกนะครับของผมเท่าไหร่กันนะครับแล้วก็ก็วันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับเป็นการลงทุนที่ตอนแรกไม่ได้คิดจะเปิดขายของชำนะครับมาเปิดร้านอินเทอร์เน็ตก่อนนะครับร้านอินเทอร์เน็ตของผมก็อยู่บริเวณตรงนี้ครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะ นะครับตรงนี้ก็จะเป็นร้านอินเทอร์เน็ตของผมนะครับแต่ก็ตอนนี้ก็ได้ เลิกขายเลิกทำไปแล้วนะครับเพราะว่าด้วยร้านอินเทอร์เน็ตมันก็ซบเซานะครับเพราะว่ามันเด็กเดี๋ยวนี้เขาก็จะมีพวกโทรส่งโทรศัพท์มี โน้ตบุ๊กเป็นของตัวเองมีคอมเป็นของตัวเองนะครับที่มีความแรงพอสมควรที่จะสามารถเล่นพวกเกมออนไลน์ต่างๆได้นะก็ก็เลยต้องยกเลิกไปครับตอนแรกเรามาเปิดนี่การลงทุนครั้งแรกของผมก็คือเอารถเนี่ยครับไปเข้าไฟแนนซ์นะครับก็เป็นรถ Civic เอฟ ดี นะครับเดี๋ยวขึ้นภาพไปดูนะเป็นแบบนี้ นะครับมันก็เอาไปจำนำเออเอาเอาไปเข้าไฟแนนซ์เนาะแล้วก็เอาได้ทุนเงินทุนประมาณ สองแสน บาทก็มาทำร้านเกมนี่นะครับก็ลงประมาณ สิบห้า เครื่อง ครับหลังจากที่เปิดร้านอินเทอร์เน็ตแล้วก็ทีนี้เราก็เริ่มมาเห็นเด็กนักเรียนลูกค้าที่มาเล่นร้านอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็เขาก็มาอยากซื้อมาม่าบ้างอยากกินนู่นกินนี่บ้างแล้วกินขนมนะครับแล้วก็จุดเริ่มต้นของผมก็เริ่มลงทุนขายของชำแล้วโดยการซื้อนี่ครับตะกร้าพวกนี้ก่อนนะเป็นอย่างนี้ซื้อมาสองอันครับมีนี่เห็นไหมเก่ามากเลยครับก็มีอันนู้นอันนึงนู่นๆ นะครับ ก็ลงทุนแค่นี้กับก็พวกขายพวกขนมพวกมาม่า หลังจากที่เราเปิดเรามีขายมะม่วงมาม่านะครับคู่ควบคู่กับร้านเกมเนาะด้วยความที่เราเปิดร้านเกมมันก็ต้องปิดดึกนิดนึงนะครับมาสี่ทุ่มก็คือขายพวกตอนดึกๆก็มีพวกขายเหล้าขายเบียร์เนาะก็เริ่มเข้าสู่โดยใช้ตู้นี้ครับนี่เป็นตู้ศูนย์ตัวนะนะครับตอนแรกๆก็ซื้อมาครับตัวนี้ประมาณหมื่นนึงนะครับแล้วก็ก็ได้ของถูกนะเราก็ตอนนั้นก็เงินลงทุนเราก็ไม่มากเราเอาไปลงทุนกับร้านเกมก็เยอะนะครับนะนี่ก็ ก็เอามาแช่บงแช่เบียร์แช่นมอะไรพวกนี้บริการกับร้านอินเทอร์เน็ตไปนะครับอ่าก็มีประมาณนี้นะในเงินทุนของผมเนี่ยตอนเริ่มต้น ต้องบอกก่อนนะครับเงินลงทุนของแต่ละคนเนี่ยมันก็ไม่เท่ากันเนาะดังนั้นนะอย่ามาเปรียบเทียบกับในส่วนของร้านผมดีกว่านะครับเพราะว่าการพื้นที่ของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะสิ่งที่ต้องลงทุนหลักๆของร้านขายของชำก็คือพวกชั้นนะครับก็เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างในร้านของผมเลยดีกว่านะตัวนี้ก็จะเป็นชั้นเขาเรียกว่าชั้นตะแกรงนะครับซื้อมานะครับชุดนี้ยาวขนาดนี้นะนี่ประมาณเก้าสิบเซนนะครับประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับได้ทั้งสองฝั่งนะด้านนี้กับด้านนี้นะครับก็มีสองชุดนี่เป็นเท่าไหร่แล้วนี่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เครื่องคิดเลขกันนะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย คูณสอง นะครับก็ประมาณ สามพันสี่ร้อย บาทนะครับแล้วก็นี่จะมีเป็นชั้นแบบมาตรฐานนะครับที่ซื้อตามร้าน ชั้นของร้านขายของชำนะครับมันมีขายอยู่แล้วนะได้หน้าหลังนะได้หน้าฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งโน้นนะครับอีก สองพันห้าร้อย ตัวนี้มีกี่ชุด หนึ่ง สอง ตัวนี้ผมมียาวถึงสามชุด ก็เป็น เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ ตอนนี้ก็แค่ชั้นอย่างเดียวเขาก็ปาเข้าไป หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็จะมีนี่อีกนะครับของผมนะคือชั้นพวกนี้ราคามันจะใกล้ๆเคียงกันนะครับนี่ก็มีอีกหนึ่งชุดสองชุดก็อีกประมาณ ห้าพัน นะครับก็ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย แล้วเรามีที่ปิดข้างหน้าด้วยนะครับตรงนี้อีกชุดหนึ่งตัวนี้เป็นหน้าเดียวนะก็อีกครึ่งหนึ่งตัวนี้ถ้าเกิดเป็นครึ่งหนึ่งก็ขายอยู่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหมือนกัน ก็ประมาณตอนนี้ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย ก็ตอนนี้ก็จะมี สามพัน กดเครื่องคิดเลขแป๊บ ตอนนี้แค่ชั้นอย่างเดียวนะครับก็ปาเข้าไปประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อย แล้วครับผมอ่ะแล้วก็มีตัวนี้ปิดอีกตัวข้างหลังอีก หนึ่งพันเจ็ดร้อย ตอนนี้แค่ชั้นอย่างเดียวนะครับปาเข้าไป หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทครับนี่ชั้นแนวตรงกลางอย่างเดียวนะครับก็ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีล็อกหน้าขายเปิดร้านขายของชำล็อกประมาณหน้าประมาณสี่เมตรนี่ก็แนวตรงกลางของผมก็ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับแล้วก็ยังไม่รวมพวกนี้นะคือการลงทุนของผมเนี่ยมันไม่ลงลงไม่ลงทุนในทีเดียวนะแล้วก็เพิ่มมาให้เลยครับเพื่อนๆก็คิดดูว่าถ้าเกิดเพื่อนๆคำนวณเนี่ยแค่ค่าชั้นนี่ก็ประมาณหมดประมาณ สี่ถึงห้าหมื่น บาทแล้วครับนี่อย่างนี้อย่างนี้คือทำเป็นแบบชั้นเหล็กธรรมดานะก็มีนะครับตัวนี้ก็ ด้วยความที่เราทำเองนะตัวนี้ก็ประมาณ สามพัน สามพัน กว่าบาทนะครับจำไม่ได้แล้วก็นานแล้วเหมือนกันลูกสามตัวรวมกันก็ประมาณเกือบหมื่นนึงนะครับแต่ตัวนี้จะค่อนข้างถูกหน่อยเพราะว่าเราเชื่อมเองแล้วก็ทำเองนะเห็นไหมครับนี่ก็หมื่นหนึ่งหมื่นกว่าบาทและสองหมื่นนี่อีกครับยาวเป็นปืดแค่ชั้นอย่างเดียวนะครับถ้าเกิดสมมติว่าเพื่อนๆมีร้านประมาณหน้าประมาณแปดเมตรอย่างเงี้ยผมคิดว่าน่าจะใช้แค่ค่าชั้นอย่างเดียวน่าจะ เจ็ดถึงแปดหมื่น บาท เพื่อนๆลองกดติดตามไว้ด้วยนะเผื่อคลิปหน้าผมจะพาไปร้านที่เกี่ยวกับการขายชั้นวางสินค้าเกี่ยวกับร้านขายของชำโดยตรงนะครับมันมีร้านที่ผมซื้อประจำอยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้มันก็เต็มร้านแล้วเนาะเราก็ไม่ได้ซื้อแบบนี้แล้วนะครับเพราะว่ามันก็ชั้นเราก็เพียงพอแล้วซื้อครั้งเดียวมันก็จบนะครับใช้ได้หลายปี เพื่อนๆก็ค่อยซื้อพวกสต็อกสินค้านี้ก็ถ้าเป็นแบบแนวร้านขายของชำอย่างเดียวผมคิดว่ามันก็แตะแสนเหมือนกัน <laughs> ไม่รวมของพวกกระจุกกระจิกพวกนั้นนะครับก็น่าจะเป็นแสนเหมือนกันก็เอาเงินที่ลงทุนกับร้านเกมนะครับมาหมุนมาหมุนต่อนะครับมันไม่ใช่เงินก้อนเดียวนะที่เพื่อนๆเข้าใจเพื่อนๆถามมาเยอะมากครับเกี่ยวกับลงทุนเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับก็ทุนแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันดังนั้นนะมันตอบยากครับนะจุดๆนี้แต่แล้วก็พวกชั้นหลักๆแล้วก็สิ่งหลักๆที่เราต้องลงทุนนะก็มีประมาณนี้ครับคลิปนี้ก็มีแบบแค่นี้ครับสบายๆเกี่ยวกับการลงทุนครั้งแรกของผมนะและที่มาที่ไปของร้านนี้นะครับก็สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกด subscribe นะครับนะครับสวัสดีครับ <laughs>
I know you will be When the reggae carnival come to town, 'cause you know we have music. I know you will be ready when the Rasta carnival come to town, 'cause you know we